กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋าแนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลงมีเข้ามีออก ปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋าแอดมินก็จะพามาสรุปนะคะ แนวทางนะคะ แนวทางรัฐบาลลาวพัฒนานะคะของงวดวันที่ 16 นะคะพี่น้อง ลองไปย้อนดูคลิปเก่านะว่าแอดลงให้นะคะ แล้วโค้งสุดท้ายก็เข้าเหมือนกันนะคะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพ่อแม่พี่น้อง FC จะไม่เชื่อนะ ก็เดี๋ยวบอกว่าแอดมินเลขออกแล้วค่อยมาให้ดูนะคะ แปลกนะคะ ไม่ใช่นะคะแอดมินจะสรุปทุกครั้งนะคะ แล้วคลิปที่แอดมินลงให้นะจ๊ะก็จะมีให้แล้วนะคะ ไปย้อนดูคลิปเก่านะของวันที่ 16 นะคะ ว่าตัวเลขเหมือนกันไหมคะไปย้อนดูได้นะคะสำหรับกลุ่มไลน์นะคะแอดมินก็ย้ายเครื่องใหม่ ย้ายเข้าเครื่องเก่านะคะ แต่ว่าแอดมินน่ะไม่ได้ยกสำมะโนครัวของกลุ่มไลน์มาด้วยนะคะ ก็เลยออกหมดเลยนะคะ แต่ก็ยังโชคดีนะคะ ที่มีเพื่อนอยู่ในกลุ่มก็ดึงเข้านะคะ แต่ว่าแอดมินเข้าแล้วก็ไม่ใช่กลุ่มตัวเองนะคะ ก็จะส่งตัวเลขเข้าไปก็ไม่ใช่เป็นชื่อน้องสาวโซ่พารวย channel นะคะ ก็เป็นสาวโซ่แนวทางแม่นอะไรอย่างนี้นะคะ ใช้ไปก่อนนะคะพี่น้องแต่เดี๋ยวแอดมินเก็บงบสักหน่อยนะคะ พี่น้องรอเงินเดือนออกนะคะ ก็จะจัดกลุ่มไลน์ใหม่นะคะ แล้วก็จะทำใหม่หมดเลยนะคะ แล้วก็แอดมินก็จะจำอีเมลจำอะไรทุกอย่างจดไว้นะคะ เพราะว่าอันเก่าคือแอดมินทำไว้แล้วก็ไม่ได้จดไว้นะคะ ก็ลืมก็เลยเอามาใช้ไม่ได้นะคะ ก็ถ้าไม่มีพ่อแม่พี่น้อง FC นะคะแอดมินก็จนไม่ได้ขึ้นไลฟ์สดเลยนะคะ พี่น้องเมื่อวานนะคะ แบบเครียดมากเลยนะคะพี่น้อง อยากจะพูดให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังเนาะ จริงๆนะคะพี่น้องจ๋า เราก็มาสรุปแนวทางกันนะคะ แอดมินให้เด่นไปที่3กับ5นะคะ ตัวที่แอดมินเจาะก็ไม่มาเลย3กับ5นี่ก็ยังโชคดีนะคะที่มา1 2มาตัวเน้นมาตัวชอบนะคะ เบิ้ลนะคะ66ก็หลุดไปนะคะ6776มีไหมเอ่ยไม่มีนะคะเสียดายก็เข้าบนอย่างเดียวนะคะก็ถือว่าโชคดีเนาะพี่น้องจ๋าโอเคนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง FC นะคะ เราก็มารับชม ของวันนี้กันเลยจ้าของวันที่18นะคะ วันที่18นะคะเด่นนะ แอดมินให้เด่นไปที่9นะคะ9กับ2นะคะเด่นไปที่9กับ2นะจ๊ะ เราก็มาเจาะ9กันนะคะก็จะมี9 2 2 9 9 5 5 9นะคะ9779นะคะ ส่วนเด่น2นะคะก็จะเป็น2552นะคะ2772นะคะ2882นะคะ ส่วนชุดกันนะคะชุดกันนะคะ ชุดกันก็จะมี9669นะคะ7667นะคะ5665นะคะ แล้วก็จะเป็น36นะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็นนะคะ ก็จะเป็น2992 9669นะคะ2882นะคะ9559 5669 5665นะคะอย่าลืมนะคะอย่าลืมไปกลับนะไปกลับทุกครั้งนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะก็จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะฝากกดไลค์ กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรง โดยเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า